ใบป.5 นะครับ ทุกภาค นะครับ
ครับมาเลาะซุ้มนี่แห้งหลายครับพี่น้อง เลาะแห้งหลายครับพี่น้อง1 2เป็น10ครับพี่น้องนี่อยู่นี่
ของ
ซุ้มนี่หลายด้วยผมบั้งไฟ ทั้งหมดครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเลาะเบิ่ง
เพชรสุพรรณนะครับ
ไฟแสนหมดพี่น้อง กำลังตกแต่งอยู่
ไปประสาน กรรมการก่อน
สวัสดีครับอันบังก็มาจากทางใดครับนี่
มาแต่ศรีสะเกษครับผม
ศรีสะเกษโอ้หลายบังเลยผม ประสานอันเบื้องซุ้มนะครับศรีสะเกษก็หลายบัง <laughs> อำเภออย่างไร
อยู่น้ำเกี้ยงครับ
อ๋อบังเดียวบ่บังเดียวบ่
ครับบังเดียวครับบังเดียว
อ๋อเอาโชคดีมันมานเด้อครับเด้อ
ครับผม
อันนี้นะมาจากศรีสะเกษ บั้งไฟแสนพี่น้อง เบิ่งดิ หางไผ่เด้อครับพี่น้องนะ หางไผ่ นี่เพิ่นก็ติดซื้อนี่ไว้เพชรน้ำงาม ช่างอูม บั้งไฟแสน จากน้ำเกง เสือร้ายจากน้ำเกลี้ยง อะไร สุดยอดแล้วนี่บั้งไฟ อันนี้เพิ่น อันนี้ถูกตกแต่งแล้วเรียบร้อยเลยนี่ ตกแต่งเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว บัง เอาบังนี่ อันนี้เพิ่นมีติด ขายไว้ครับนี่ พี่น้อง สวัสดีครับ มาจากทางไหนเนาะขายเลยเนาะ
ดงบังครับ
บ้านดงบัง อำเภอหยังล่ะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองจังหวัด
ยโสครับ
ห้วยยโสหมดเนี่ยนี่เนาะเดี๋ยวนี้ โอ้เมืองบังไฟกูหมดนี่ บังเดียวบ่ เอามาบังเดียวบ่อ๋อเอาโชคดีมันมานเด้อ บ้านดงบังครับพี่น้อง มาจากยโสได้ส่วนหลายครับ ไฟแสน บ้านละบัง อันนี้เบิ่งขาย ทับหลวง ขายทับหลวงเลย ขายทับหลวงเลย สอบถามกันครับน้อง โอ้
ส่วนฐานจุดที่2นะครับหลังเอกลำดับที่1ที่1นะครับ
สวัสดีครับขายทับหลวง อยู่อำเภอใดครับ
ยังสน่วยครับ
โอ้จังหวัด ศรีสะเกษโอ้ ว่าเมืองวังไฟนะศรีสะเกษกับยโสนี่เนาะบางเดียวบ่
บางเดียว
โอ้เอาโชคดีเด้อมันหมานเด้อ โอ้สุดยอดบั้งไฟ
นะครับมาอยู่ลำดับที่6ที่จุดที่6ฐานจุดที่1นะครับรับทราบนะครับ
ส่วนหลายสอบถามเมืองมีแต่ศรีสะเกษครับศรีสะเกษครับ
จุดที่1นะครับ
ยโสขายไฟทับหลวงครับ อันนี้นครพะคะ โอ้นครพะคะอันนี้ ทีมงานนครพะคะนี่
ลำดับจุดนะครับ ฐานจุดที่1
นครพะคะ นี่บริเวณเพิ่นจัด ที่พักบั้งไฟครับ สอบถาม สวัสดีครับ อันบังนครพะคะนี่อยู่ไสครับ ยางสูบน้อย ยโสบ่ ศรีสะเกษโอ้ มาหลายเนาะมาบางเดียวบ่ ครับเอาโชคดีมันมาเด้อครับเด้อบั้งไฟแสน นี่ มานำคณะนี่บ่ครับสวัสดีครับ คณะบั้งไฟบ่ครับ โอ้อันนี้คณะนี้อยู่ไสไหนเบิ่งชาวแล้ว ฮะอยู่นำกันเบิดบ่นี่ ฮะโอ้ถามสอบถามนะครับ สวัสดีครับอันนี้มาทางไหนครับนี่มาทางไหนครับ
นะครับ
บั้งไฟนี่ครับ
โอ้มาแต่มุกครับ
มาแต่มุกติ ว้ายโยเพ้อเลยครับ
อยู่บางเส้นใหญ่ครับ
โอ้ โอ้ได้บั้งไฟอยู่บังมุกเฮากันเนาะ นี่ เอาสุดยอด มาบางครั้งนี่ครับพี่น้อง หลายบางแล้ว มาขายนี่ครับ เหมือน โอ้ ขายนี่ ไฟ สวัสดีครับ อยู่ขายเรือครับนี่ ฮะ
ถามทาง
ช้างเสื้อช้างเหรอ อันอยู่บ้านไหนครับ มุกดาหารดิเอ้าบางในกมุกเนี่ยเอา บ้านเดียวกันบ่ นี่
คนละบ้าน
คนละบ้าน
จังหวัดเดียวกัน
ฮะแม่นบ่ อยู่มุกดาหารอยู่จังอำเภอหยังล่ะ
นิคม
อยู่บ้านนิคมเฮานี่ดิบ่ไม่ผมอยู่หนองสูงนี่นี่
ว่าไปนิคมเนี่ย
ผมบ่าวภูไทบ้านแวงครับ มาลงพอได้ลงคลิปลงเผยนะครับเพื่อพี่น้องเบิ้ง
ไปนิคมคำสอยเฮาเนี่ยล่ะ
บ้านเพิ่มนิคม
นาอุดมนาอุดม
บ้านนาอุดมบ่โอ้อยู่กับข้างเพื่อเรื่องนี้
เออเนี่ยบ่เลิกเนี่ย
ไปอยู่งานบางงานก็ สุดยอดแล้ว เอาเพิ่มมันมานเด้อ โอ้ได้บังไฟเยอะบ้านนาอุดมนี่
ไป ไปมุกทหาร
อ๋อ
มุกคือกันแหละ
นั่นแม่นอยู่เพิ่นก็บ้านอยู่มุก
แล้วพอเพิ่นเหมือนอยู่ขุนสวรรค์เหมือน
สวรรค์เนาะ เอาเขาโชคดีมันมัน
มา
ครับ
ได้รางวัลน้ำเพิ่นมา
ครับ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  มาเบิ่งทางนี้ครับ อันนี้ขายนี่ เลาะซุ้มนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้บั้งไฟนี่มาจากขายเลยครับ
เครื่องใน
ฮะ
เครื่องใน
เครื่องใน อ๋อมาจากบางครับ บางเดียว ด้วยอำเภอเมืองเลยบ่ครับหรือว่านอก อ๋อ เครื่องในมาจากเครื่องใน เอาเฮ้ยโชคดีมันมานะครับเด้อ เครื่องใน สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแต่บ้านเลยครับนี่ อยู่บ้านใด
เครื่องในครับ
อยู่ข้างในเอาอยู่ใกล้กันนะ มาบางเดียววะ มาจากเครื่องใน ไปใส่กันพี่น้องหลายบังครับพี่น้อง20 กว่าบังเอ้าขอให้โชคดีมันหมานเด้อครับเด้อ ครับนี่คือบั้งไฟครับผมเลาะมา ตั้งแต่พูดแล้วครับ มองที่พักแรกครับเต็นท์แรกแล้วมานับมาเลยจะนับลงไปกับหลายหลายเลย ข้อมูลมันว่า26บังทั้งหมดครับ รุดบ้านมือเลยครับมือนี้ บั้งไฟแสนบั้งไฟแสนหมดครับ อันนี้นครเครื่องในนี่ ขายบั้งไฟแสน นี่ขาย บุญนำพา
โอ้เอาหัวหนดขึ้นพุ่งขึ้นแน่น้อยนึงหัว
คือเจอกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้อง
หัวสุด
รอลุ้นเบิ่งว่า บั้งไฟแต่ละขายต้องขึ้นคิดว่าขึ้น 100% นะครับพี่น้อง
นี่ก็มาบังได้เลย
100% นะครับ ครับคลิปนี้แค่นี้ครับ